สนุกไหม ชอบไหม
ทำไม
หนูหนูหนูเจ้ไปนู้นแล้วเจ้ไปขึ้นชิงช้าแล้วลงมาเร็ว ลูกชายลงเร็ว ลง ลงลงมากระโดด ไป ไปขึ้นชิงช้าเจ้ไป ไปเร็วขึ้นมา เอาเจ้สไลเดอร์เร็วสไลเดอร์ นั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวตกนั่ง เออนั่งลงไป อ้าวลูกชายนั่งเร็ว นั่ง
เอาไหม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นั่งมามา ไป
เอาไหม อันนี้
เอาเจมา
มา
มาเร็วนั่ง เจนั่งเร็ว นี่
จะหมุนนะ